แรงบันดาลใจ ตอนชื่นใจในไมตรี โลกใบนี้คือบ้านหลังใหญ่ที่รวมทุกๆชีวิตไว้ด้วยกัน ถ้าเราอยู่กันอย่างห่างเหินไร้ไมตรี บ้านของเราก็คงมีแต่คนแปลกหน้า แต่ถ้าเราอยู่กันอย่างมีน้ำใจไมตรี บ้านของเราย่อมมีแต่ความอบอุ่นใจ แม้ในยามที่เกิดทุกข์ภัยเราก็ไม่เดียวดายเพราะเรามีมิตรสหายที่พร้อมจะยืนเคียงข้างเราเสมอ ณ เกาะกลางสระน้ำแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มเย็น เป็นที่อาศัยของเหยี่ยวคู่หนึ่ง ซึ่งทำรังเลี้ยงลูกน้อยอยู่อย่างผาสุก เหยี่ยวคู่นี้มีอัธยาศัยน่ารัก ชอบผูกไมตรีกับสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพญาราชสีห์ที่อาศัยอยู่ทางทิศเหนือของสระน้ำ พญานกออกซึ่งเป็นเหยี่ยวขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ทางทิศตะวันออก หรือพญาเต่าซึ่งอาศัยอยู่ในสระน้ำนั้น เหยี่ยวทั้งสองยึดหลักว่า มิตรภาพจะเกิดขึ้นได้ต้องใช้หลักสังคหวัตถุธรรม4ประการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันได้แก่ ทาน คือการให้ปันสิ่งของช่วยเหลือผู้อื่นให้มีความสุข ปิยวาจา คือการให้คำพูดไพเราะรักษาน้ำใจ อัตถจริยา คือการให้แรงกายสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น สมานัตตตา คือการให้เกียรติผู้อื่นโดยวางตัวให้เหมาะสม ด้วยการให้ทั้ง4ประการนี้ เหยี่ยวทั้งสองจึงเป็นที่รักของบรรดามิตรสหายเสมอมา อยู่มาวันหนึ่ง นายพรานกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาถึงสระน้ำแห่งนั้น พวกนายพรานเห็นเกาะกลางสระน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ น่าจะมีสัตว์ให้ล่าเป็นอาหาร จึงพากันว่ายน้ำข้ามมายังเกาะแห่งนั้น เมื่อไปถึงเป็นเวลาพลบค่ำ พวกนายพรานเกรงว่าจะถูกยุงกัด จึงได้ก่อไฟสุมควันไล่ยุง ควันได้ลอยขึ้นไปยังรังเหยี่ยว ลูกเหยี่ยวน้อยๆสำลักควันจึงร้องขึ้น พวกนายพรานได้ยินเสียงร้องต่างก็ดีใจที่จะได้กินเนื้อลูกเหยี่ยวหวานๆ จึงช่วยกันก่อไฟเพิ่มขึ้นอีก เพื่อรมควันให้ลูกเหยี่ยวตกลงมา พ่อแม่เหยี่ยวรู้ว่าภัยครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก เกินกำลังที่ตนจะปกป้องลูกน้อยได้เพียงลำพังได้ จึงตกลงกันว่า ให้แม่เหยี่ยวคอยปลอบลูกไว้ ส่วนพ่อเหยี่ยวจะไปขอความช่วยเหลือจากมิตรสหาย พ่อเหยี่ยวรีบบินไปหาพญานกออก ซึ่งพญานกออกก็ไม่รอช้า บินตรงไปยังที่เกิดเหตุทันที เมื่อใกล้จะถึงก็โฉบลงไปในสระ อมน้ำไว้ในปาก และใช้ปีกขนาดใหญ่ซับน้ำไว้ แล้วนำไปสลัดใส่กองไฟของนายพราน แม้พญานกออกจะสามารถดับไฟได้แต่พวกนายพรานก็จุดขึ้นใหม่ได้ทุกครั้ง พญานกออกเฝ้าดับไฟจนเหน็ดเหนื่อยในตาทั้งคู่แดงก่ำ พ่อแม่เหยี่ยวเห็นดังนั้นจึงรีบไปบอกพญาเต่า พญาเต่ารีบวิ่งลงน้ำกวาดเอาเปลือกตมและสาหร่ายขึ้นไปกลบกองไฟจนดับสนิท นายพรานเห็นดังนั้นก็คิดกันว่าจะมัวรมควันเพื่อจับลูกเหยี่ยวอยู่ทำไมสู้จับเต่าใหญ่นี้ขึ้นมาเป็นอาหารดีกว่า คิดดังนั้นพวกเขาพากันหาเถาวัลย์มาผูกพญาเต่าแล้วช่วยกันดึงแต่ไม่ว่าจะออกแรงดึงเท่าใดก็ไม่สามารถจับพญาเต่าไว้ได้กลับถูกพญาเต่าลากลงไปในน้ำจนสำลักน้ำย่ำแย่ไปตามๆกัน พวกพรานจึงพากันตัดใจว่าล้มเลิกการจับพญาเต่ากลับไปลมควันเอาลูกเหยี่ยวอย่างเดิม พ่อเหยี่ยวเห็นนายพรานกลับมาก่อไฟอีกจึงรีบไปบอกพญาราชสีห์ พญาราชสีห์ก็ส่งเสียงคำรามแล้ววิ่งลุยน้ำมาโดยเร็ว ฝ่ายนายพรานได้ยินเสียงคำรามของราชสีห์เท่านั้นต่างพากันกระโจนหนีสุดชีวิตไม่คิดจะเอาลูกเหยี่ยวกลับไปอีก เหยี่ยวและลูกน้อยจึงรอดพ้นภยันตรายในที่สุด ท่านผู้ฟังคะแม้เหยี่ยวทั้งสองจะอ่อนแอเกินกว่าจะปกป้องลูกน้อยของตนได้ แต่มันได้สร้างเกราะอันแข็งแกร่งป้องกันภัยไว้นั่นคือการมีมิตรสหายที่รักและจริงใจต่อกัน ดังที่พญานกออกรีบบินมาช่วยดับไฟจนสิ้นเรี่ยวแรง พญาเต่าที่มาช่วยโดยไม่กลัวว่าจะถูกจับเป็นอาหาร หรือแม้แต่พญาราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังวิ่งลุยน้ำมาช่วยในทันที ภาพอันอบอุ่นประทับใจเช่นนี้เกิดขึ้นได้ด้วยไมตรีจิตที่แต่ละชีวิตมีต่อกันนั่นเอง เพราะมิตรภาพเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการดำเนินชีวิตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนเราถึงวิธีผูกมิตรด้วยสังคหวัตถุธรรม4ประการสรุปสั้นๆได้ว่าโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ชุมชนและวางตนพอดี ด้วยการให้เพียงเท่านี้สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือมิตรไมตรีที่น่าชื่นใจ เป็นสายสัมพันธ์อันยากจะเลือนหาย แม้ด้วยความห่างไกลหรือการเวลา โลกใบนี้คือบ้านของทุกชีวิตเป็นชีวิตที่แตกต่างและหลากหลาย แต่อย่าปล่อยให้ความแตกต่างใดๆมาขวางกั้นมิตรภาพที่ดีต่อกันเลย